น้องเอ๋ย ไผ่มาเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าวา ให้มาฟังกับหู ให้มาดูกับตา เออนุชาเดาสิตายอยู่ป่านนี้มันสิเศร้าได้เศร้าใด
พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย
เพิ่นมาหมอลำบนซ้ายเปรียบเสมือนไก่ตัวผู้
หมอลำผู้ยิ่งเปรียบเสมือนไก่โตแม่
ช่วงนี้ไก่ตัวผู้สิคุ้มเสื่องไก่ตัวแม่สละลา
ไหวสิคุ้มเสื่องกันมาเยอะ
เขามุมซะก่อนหาพี่เลี้ยง
เราจะหาพี่เลี้ยงเขาหน้าไม่ได้มาเท่า
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ขึ้นหน่อยแค่สองคน
นวดขาล่ะนวดขานวดขาล่ะนวดขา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  อย่านวดสูงหลายละ ผลชิงลง นวดแขนล่ะนวดแขนนวดแขนล่ะนวดแขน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  นวดใส่อีก
นวดนมล่ะนวดนมนวดนมล่ะนวดนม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  มีเห็นนวดอยู่บ่น่ะ
ข่อยบ่มีข่อยสีนวดยังไง
นวดใครล่ะนวดใครนวดใครล่ะ
หยุดหยุด
รวมพลังรวมพลัง
บ่มีบ่มี รวมพลัง หนึ่งสองสามหำตรง
หนึ่งสองสามพีตี
โอ้ ยานตะแพ้ข่อยเว้ยเอาไหมหนึ่งสองสามโคยเสียง
หนึ่งสองสามพีสี่
โอ้ โอ้ยให้เจ้าชนะซะ เฮ้ยน่ะ เอาถือไปถือไป
พี่น้องก็เอ๋ย การรับฟ้อนเกี้ยวเป็นศิลปะที่คู่กับหมอลำมาอย่างยาวนาน ยาวนาน หมอลำผู้ชายเปรียบเสมือนไก่โตผู้ หมอลำผู้หญิงเปรียบเสมือนไก่โตแม่ จีขวาเซิร์ฟไอ้บอกจักบาทได้ลูก อันดับต่อไป ขอได้เชิญท่านพ่อกำนันท่านพ่อนายก ขึ้นทอดพระไตรบางสกุลเป็นอันดับต่อไป
โอ้ ยมาตายไว้เด้อเนาะ
โย ยัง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 
เออนุชา
ยังอยู่ยังอยู่
ได้เสียชีวิตลง
ยืนเอ๊ะ
เพราะสาเหตุการถูกยิง
เอ๊ะ เอ๊ะยัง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  ท่านตายท่านพันตายท่านตาย
ว่าตายเด้อ
โอ้
คือน่าตายแท้
ยัง
ผิดกติกาครับพี่น้องผิดกติกา
พี่น้องอยู่พี่
บางโคต
ข้างหลังเอาเจ้ เอา มันข่อยวิ่งอีหลีหรือเปล่า
เฮ้ยมารับหรือมาเล่นตลก
เจ้าผิดกติกาได้นุ่นธิดาพร
อีหยังอีก
เขาเจ้าบ่ให้เอาสมหมูปลาแดกอีหยังปลาหมึกจะเสียขึ้นห้านเด้
บ่ได้เอาหยังขึ้นมาเลย
มันคือมีกินจะน้อยบัดนี้นี่ สุดบ่ซักบ่หรือจังไหน
มันมีหยัง ก็แค่บ่ได้อาบน้ำสามมื้อเป็น
โว้ ยนุ่นธิดาพรหน้าตาก็ดีเสียงก็ดี
แต
เสีย่ ที
อืม
ไป
มินประมาท
ไปไอ้สิบอกแนวแก้
อีหยัง
ไปซื้อยาหากไหมมากิน ยาหากไหมล่ะยาหากไหม มันเป็นหัวซิปเปอร์โปในจังน้อยดอก
เออเอาเอาบ่ต้องเว้าหยังมากความเอาไปหน้าตอนนี้จะแพ้ศูนย์หนึ่ง
เออ ไอ้สิบอกก่อน ซื้อมันมีซื้อว่า
ซื้อว่า
เอ็นท่อนคารูหลับ
เอ็นท่อนคารูหลับ
ไปซื้อมากินเด้อ เออเอา
อยู่ใส่มันขายเนาะทีเนี่ย
ไปทำท่องเบียดบ้าง เอาอาจารย์นักตีเงี้ยวขึ้น
เอาไม่บ่
ข่อยบ่ยอมแพ้วะ
ห่วย
ว่ามันก็สวนแล้วบอกว่านี่เนี่ยโอ้ย ทั้งหน้ากระเหม็นทั้งหลังกระเหม็น ยอมแพ้ยอมแพ้ บ่สู้บ่สู้
ขอตัวไปอาบน้ำสักก่อนได้ปะ
สู้บ่ไหวสู้บ่ไหว